ผม ดูสร้อยครับ เล็กๆนี่ครับผม
นี่ครับผม
หล่อๆสวยๆ ดูหน้าตา
แต่เสียดายนะครับผมมีตัวหมาอยู่ตัวหนึ่งครับผมที่ผมเอากระจะฮัดใส่คู่นะครับผมไอ้นั่นโอ้โหเสียงโตจริง
เสียงโตไม่รู้ตัวนี้จะถูกตัวหรือเปล่า
เออ ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี และอาจารย์ทุกท่านที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่นะครับผมอยู่กับผมสายดำนกเขาใหญ่กับด้านหลังเจ้าฮัทครับผม
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราสองคนกับการต่อนกสายป่าภูเขาสูงจังหวัดเมืองกาญกาญจนบุรีนะครับผมยังอยู่กับทริปสามวันสองคืนวันที่สามนะครับผมวันนี้น่าจะมีเวลาเล่นครึ่งวันนะครับผม
พวกเราสายบ้านะครับบอกได้เลย
จาก จากเมื่อวานนะครับผมที่ต่อไอตัวเสียงใหญ่นะครับอยู่เขาด้านเขาด้านโน้นนะครับผม อันนี้จอดจอดรถไว้นะครับผมเราเดินอ้อมมาน่าจะ
ลึกมาก
น่าจะสองโลแล้วมั้งครับผมจากเขาด้านโน้นอ้อมมานะครับตามป่า เสียงนกนี่กระจายลายรอบไปทั่วนะครับผมเนี่ยตามเขาเนี่ยแต่บอกเลยเขาแต่ละโลกที่มองไปเห็นเนี่ย
ไม่ใช่ใกล้นะครับ
กิโลกว่าแน่นอนครับผมเกินหนึ่งโลแน่นอนครับผมไกลๆเนี่ย เนี่ย เขานี่เป็นทางครับเสียงนกนี่กระจายเต็มไปหมดนะครับผม มีไปทั่วครับผมเลือกไม่ถูกครับว่าจะไปทางไหนก่อนเพราะว่าแต่ละตัวนี่เด็ดๆทั้งนั้นครับเสียง นกแถวนี้บอกเลยนะครับผม
ถ้าได้ไปไม่ต้องคัดครับบอกเลยเขาคัดไว้ก่อนละ
ไอเสียงดีๆเสียงกลางคมโกด เสียงใหญ่ เพียบ แล้วนกโคตรเยอะครับผมบอกเลยโคตรพ่อโคตรแม่เยอะเลย
เยอะ
ใครมาต่อที่นี่ต้องมาซ้ำรอบสองรอบสามแน่นอนครับผมเพราะมันเยอะจัด แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเดินใส่ได้เรื่อยๆนะครับผมตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้วก็มีเวลาใส่เพราะตัวเลือกมันเยอะครับนกมันเยอะ แต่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 ละตัวแต่ละไม้อาจจะใช้เวลาเดินหาแต่ละไม้นี่ก็นานหน่อยนึงครับผมเพราะมันอยู่ห่างกัน นี่ครับผม เดี๋ยวมาร่วมลุ้นด้วยกันครับผมกับ วันสุดท้ายวันที่สามครึ่งวันนะครับผม จะมีแต้มหรือเปล่า ติดตามมาครับผมเดินเข้าเขาครับผม นู่นครับ จอดรถด้านเขาด้านลูกนู้นนะครับผม เดินเข้ามา น่าจะกิโลครึ่งแล้วครับผม
ครั้งแรก ของ <laughs> ผมที่เดินไกลขนาดนี้ เราต้องหาของดีครับผม
พเนียดคนละตัวพเนียดไม่เท่าไหร่ครับ มันหนักกล้องครับผม
หาตั้งกล้องนี่ก็เป็นกิโลกล้องก็เป็นกิโลแล้วครับ
โอ้เขาเป็นทางยาวครับอันนี้ด้านหลังของเมื่อวานนะครับผมเนี่ย ยังไม่ทะลุเขานะครับ แต่เสียงนี่กระจายลายรอบไปทั่วเลยครับผม
จะเจอไหมเนี่ยจะมีที่ใส่ไหมเนี่ย
จะได้กินหรือเปล่าอ๋อ
เริ่มแล้วครับเริ่มเจอร้านโลกแล้ว
เดี๋ยวตามไปลุ้นไปดูครับผม น่าจะครึ่งวันนะครับผม
ของดีในป่าลึก ร้อน อ่าลานโล่งข้างหน้าครับ
โอ้โหแม่ง ลกเหมือนกันเลย โอ้โห ดูเหมือนไม่ไกล แต่ไกลไกลแต่ละลูก
มาเดินเล่นเฉยๆไหมมาเนี่ย
ฮะ โอ้โห เอาสามแยกเว้ย เอาเสียงสนั่นไปไม่ถูกเลยจะไปเอาตัวไหน
เสียงสนั่น
เยอะ โอ้โหนู่นครับสนั่นทุกเขาครับ
เปิดคลิปตรงนี้นะ
ทุกเขาทุกเขา
เปิดคลิปตรงนี้
โอ้โห
ฮะ
แต่ แต่ละเสียงแต่ละตัวนี่เลือกนี่ต้องบอกเลยครับผมตัวละกิโล กว่าถ้าต่อตัวหนึ่งไม่ได้ต้องเดินไปอีกหนึ่งกิโลครับถึงจะได้ต่ออีกตัวนึง หมายแรกในเมืองกาญครับผมเช้าๆครับผม นี่ครับเสียงนกป่า แล้วก็จะมีนกป่าเนี่ยอยู่ใกล้เมืองกาญนะครับผม โต้ใกล้เมืองกาญแล้วคูอยู่ใกล้ต้นมากเลยครับผม แต่ไม่เข้านะครับ แล้วเมื่อกี้อ่ะผมเจอ คนต่อนกเจ้าถิ่นอ่ะนั่งคุยกันอยู่ตรงนี้ครับผม เขาบอกว่า นก ไอ้แถวเนี้ย เป็นนกรู้ มันโต้นะครับผมโต้แล้วเหมือน สู้แต่ไม่ไม่เข้าร่วมไม่เข้าร่วมต้น บอกเขาเลยบอกว่าต้องไปตามตีนเขาอย่างเงี้ย แล้วก็ต่อแบบ ในเขาเลยนะครับผมตีนเขาในเขายอดเขาเงี้ย คนตัดไม้นะครับผมเจ้าถิ่น โต้แต่ไม่เข้านี่ครับอยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละเสียงคูอยู่ใกล้ๆเลย มี เหมือนมีคูอ่างหนึ่งคำด้วยครับผมเนี่ยสองตัว สู้แต่ไม่เข้าร่วม เออเดี๋ยวหาเดินไปตรงนั้นครับผม เดี๋ยวลงครับ เดินมาอยู่ตรงกลางหุบเขาแล้วครับผม เป็นรูปวงกลมเลยครับหุบเขาลายรอบเลยนี่ครับเป็นรูปวงกลมหมดเลย น่าจะสองกิโลครับแต่ละเขา นกกระจายขันลายรอบไปทั่วเลยนะครับผม แต่เมื่อกี้เจ้าถิ่นบอกนกบริเวณโซนเนี้ย กินยากครับนกรู้ต้องไปตามลึกๆตามตีนเขาเลยลึกๆเลย เจ้าฮาร์ดอยู่ตรงนู้นนะครับผม เดี๋ยวหาทางครับ ไม่รู้จะไปตัวไหนดีมันเยอะจัด มันจะเสียงดีๆทั้งนั้นนะผม เดี๋ยวลองเดินหาไม้ก่อนครับผม นี่ครับผมเรามาอยู่กลางหุบเขานะครับผมนี่ครับ นายพรานเราเป็นคนต่อนกนะครับผม เขาชี้มานะครับผม นู่นครับ คูอ่างตลอดนะครับผมอยู่บนยอดเขานู่นแล้วก็สามกุกครับผมอยู่ยอดเขาด้านนี้ครับผม นี่ครับคนนี้เขาเป็นคนต่อนกครับผมเนี่ยบริเวณนี้ครับผม เขาชี้เป้ามันครับ
ใครจะขึ้นไปเอาจริง <laughs> แค่มองแค่มองก็ไม่มีความคิดจะขึ้นแล้ว
อันนี้อยู่ป่าหลายรอบนะครับเนี่ย โอ้โหนี่ ป่าทึบป่าไอ้นี่จริงๆครับเนี่ยโอ้โห นี่ครับเขาตัดไม้นะครับผมไม้ลวกไม้ไผ่เนี่ยขึ้นไปตัดบนเขาครับแทบทุกลูก ขึ้นไปตัดแล้วก็เอานกขึ้นไปต่อด้วยครับผม
ของดีๆอยู่นู่นเนี่ย
อันนี้ถ้าใครขายตัวละสองสามพันก็ซื้อนะครับถ้าขึ้นไปเอามาได้เนี่ย
อยู่สนู้น
อย่า คุ้มไหมวะเนี่ย
เดี๋ยวเราต้องเดินไปทางนู้นอีก เดินทะลุไปนู่นอีก
แล้วก็เขาลูกนี้ครับมีนกขันอยู่มีนกขันเนี่ย
วันนี้ วันนี้จะพาเดิน วันนี้เราจะพาเดินครับ
อ่า นกอาจจะไม่ได้นะครับผมแต่ได้ความสนุกครับความตื่นเต้นครับผม
เหนื่อยเลยดิ
เดินมาสองโลแล้วตั้งแต่ตรงนู้นแล้ว โอ้ อันนี้ถ้าเขาขายไอ้นกเฉลยก็ซื้อๆนะครับถ้าแพงก็อย่าไปต่อก็เลยครับผมสภาพอย่างเงี้ย โอ้
เยอะจัด
นี่ครับเขามาตัดไม้แล้วก็เอานก
ต่อยาก ต่อยากจัด
เจ้าถิ่นนะครับผมเอานกมาต่อด้วย หายผ่านครับมีดขัดเอวเลย
เดินเล่นไหม
ไอ้ก้าวอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีนกอยู่ตรงนู้นแล้วก็ทางด้านนี้ครับผม มีเสียงใหญ่อยู่
นะ
นี่นี่ขันแล้วครับผมเสียงใหญ่
โอ้โหนี่ขึ้นเขานี่เป็นกิโลนะเนี่ย
ใช่ บอกเลยถ้าได้นี่ มาวันเดียว ก็ถูกแล้วครับสภาพอย่างนี้ที่เขาบอกว่าถ้าได้ตัวหนึ่งก็ถือว่าสุดยอดครับผมเออมันได้ยากจริงๆแหละ
นกรู้
เออไอ้นี่ไม่ใช่ลานโล่งนะครับเนี่ย นี่ ป่าตีนเขาตีนเขาล้วนๆครับรกๆเลยเนี่ย โอ้โห
จานขึ้นไปข้างบนเลยก็ได้นะเดี๋ยวผมว่าผมเล่นอยู่นี่เดี๋ยวก็เดินไปทางนู้นกัน
เดิน
ไปทะลุไปนู่นออกไม่ได้
เดี๋ยว
ฮะ
มันเพิ่งเพิ่งเดินเดิน
ลงไปนู่น
อะไรเดี๋ยวมันเดินแล้วมัน
เอา
เดี๋ยวเราเอาตัวอันนี้โอ้โหเอาตัวนี้ก่อน <laughs> นกอยู่ไหนก็ไม่รู้
พูดเหมือนง่ายนะเอาตัวนี้ก่อน โอ้ยโต
โอ้แต่เดินขึ้นไป อ๋อของก็คือเอาไว้นี่
ได้
อ๋อ
อ๋อนี่ครับทางขึ้นครับผม ไปฮัทกวางตลอด
ผมก็นึกว่าเอาเอาเอาของเดินขึ้นไปนู่นไม่ลงมาเลย
นี่ครับ
ต้องมืออาชีพ ต้องต้องมืออาชีพนะ
เอาน้ำขึ้นไป
อ๋อ
เท้าก็ไว้นี่ไง
แยกเยอะมาก เดินเข้าไปนี่ถ้าไม่ชินนี่มีหลงครับผม
อ๋อนั่นไงได้ยินเสียงเขาตัดทางนู้นนะ เดี๋ยวเราเดิน
ทีนี้ก็ตัดเป็น ไล่คนเนี่ยนี่ยังไม่มานะพี่กัฟนะถ้ามาแล้วมันเต็มเลยตรงนี้
เอาปิกเอาปิกอัพนี่เข้ามายันนี่เลยเหรอ
ใช่ครับ
จอดอยู่ตรงทางลงห้วย
อ๋อ
นั่นแหละ นะเดี๋ยวเราขึ้นไปนู่นไปพักกันเดี๋ยวรอสองกุกเลย
อ่ะ
โอ้โห
เห็นว่าเข้า คนตัดเครื่องดังๆไม่มาแล้ว มันก็ลงไปนู่นนะไปกิน
เราไปใส่ทางไหนวะ เราใส่ทางล่าง
เดินเลาะเขากลับ
เออนั่นน่ะที่อาจารย์ดำไปเมื่อกี้นะ ได้อยู่ทางนั้น
เนี่ยชายแดนเขาลูกนี้ก็คือเขาที่เราจอดรถ
ไม่ข้างล่างเนี่ยไม่ถึงนู่น
อ๋อ
เดี๋ยวเราลงไปข้างล่าง
ข้างล่างมันจะทึบไง
เดี๋ยวเราต้องไปตามไอ้ไอ้เสียงโตตัวนี้
พูดมันกินง่ายนะ
โตทุกที่ โตทุกที่
อ๋อดูครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูวิวกันครับผม นี่ดูครับตัดไม้ลวกไม้ไผ่นะครับเนี่ยรอยซากที่เขาตัดมาครับเนี่ย เดินขึ้นไปแล้วครับขึ้นเขา อาชีพตัดไม้ครับผม โห สุดยอดเลยดูครับไม้ไผ่
เฮ้ยผมเอาลงลงไปข้างล่าง
หมายสามของไอ้เมืองกาญครับผม เสียงใหญ่อยู่นี้ครับผมแล้วก็เสียงเล็ก เมืองกาญไม่เต็มร้อยครับผม หนักกว่าเมื่อวานอีก ไม้แรกนี่ก็ขันนะครับผม ไม้สองไม้สามเริ่มไม่เอาละ เฮ้ย แปดโมงครึ่งครับผม นกฝึกเล่นสามวันติดด้วย วันแรกเล่นดีนะครับ วันที่สองนี่ก็ก็ถือว่าไม่แย่ แต่นี่วันนี้หนักกว่าเมื่อวานครับผมแต่ยังสามไม้อยู่ นกอยู่ด้านในนะครับ ไม่รู้เดินเลาะไปได้หรือเปล่าข้างใน เป็นซอก ป่าครับ เสียงอยู่ด้านนี้นกป่า โอ้ในเมืองกาญ ไม่เต็มร้อยนี่ ไม่รู้จะไปทางไหนเลยทีเนี้ย หนูนะครับเจ้าหัดกลับมาแล้วครับผม
หมดเลย โอ้ วอร์มเขา
นี่นะครับเมื่อเช้าเมื่อเช้าเดินไปเขาหลังด้านหลังนั้นด้านนี้นะครับผมเราเป็นเขาเขาทึบนะครับ
เขาใหญ่
เขาทึบแล้วป่าทึบเลย อันเนี้ย นกป่าภูเขาของจริงครับผมที่ป่าอยู่ข้างหลังเนี่ยป่าทึบป่ารก โอ้โห สุดยอดเลยครับผม แต่เห็นเขาบอกนะครับส่วนมากเข้ามาเขาก็ต่อกันแค่นี้นะครับในแถวเนี้ยแถวนี้มันโล่งไงครับเราเดินง่าย ไอ้ข้างในอ่ะต่อยาก ต้องมุดต้องมุดป่านะครับมุดป่าเข้าไปต่อข้างในถึงจะได้ ได้ต่อ แต่นกมีแต่เสียงดีๆครับผม แล้วมันกระจายกันอยู่ต่อตัวหนึ่งก็ต้องเดินไกลโขเลยแหละแต่ละตัวเนี่ย ผาเริ่มเปิดแล้วครับผม นี่ ไอ เมืองกาญหนักกว่าเมื่อวานนี้ครับผมวันนี้เล่นแค่ไม้เดียวเล่นไม่นานด้วยไม้สองสามสี่ก็ไม่เล่นละ ไปเลยเดินออกมา ที่รถนะครับผมเดินจากนู่นนะครับด้านหลัง มาตั้งแต่แปดโมงครึ่งแล้วครับผม นกก็มีขันไปทั่วนะครับผมเสียงนี่กระจายไปทั่วเลยนะ ยังมีขันอยู่เรื่อยๆ มีแต่เสียงดีๆทั้งนั้นครับป่าเนี่ย เดี๋ยวมาดูเฉลยของเจ้าฮาร์ดนะครับผมซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่อยู่บริเวณตัวเสียงใหญ่ ที่อยู่ตรง ซุ่ม ป่านั่นนะครับผมที่ผมถ่ายคลิปนะครับผมนี่ครับ
นี่ครับผม ดูสร้อยครับ เล็กๆนี่ครับผม
นี่ครับผม
หล่อๆสวยๆ ดูหน้าตา
แต่เสียดายนะครับผมมีตัวหมาอยู่ตัวหนึ่งครับผมที่ผมเอากระจะฮัดใส่คู่นะครับผมไอ้นั่นโอ้โหเสียงโตจริง
เสียงโตไม่รู้ตัวนี้จะถูกตัวหรือเปล่า
เออ อืม
เพราะเวลาเข้า ตัวนี้บินเข้ามาเงียบๆครับไม่รู้ตัวไหนเหยียบ นี่ครับผม ดูลายสวยๆ
อ่า บอกเลยครับถ้า นกในป่าภูเขาเนี่ยอันนี้บอก ตั้งแต่ต่อนกมานะครับผมไอ้ด้านหลังเนี่ย ผมบอกบอกเลยครับผมภูเขาของแท้ครับผม ไอ้ต่ออย่างเงี้ยก็ภูเขายิงแต่ต่อง่ายครับผม
นู่น
อันข้างหลังนี่ สุดยอดครับผมต้องมุดป่าเลยแหละป่ารกป่าทึบ แล้วก็เจ้าถิ่นที่ตัดไม้นะครับผมนั่นแหละเขาเป็นคน
อ่ะเห็นภาพ
ชี้นำนะครับผมนะบินเข้าไปแล้วครับนะ แล้วเขาก็บอกไอ้คูอ่างตลอดอยู่บนยอดเขานะครับผมเขาขึ้นไปตัดไม้ แล้วมันอยู่แต่อยู่บนยอดด้วยแล้วก็สามกุกเขาเจอนะครับผม แต่เขา เซียนเจ้าถิ่นครับผมเซียนเจ้าถิ่นบ่อพลอยเขารอจังหวะครับผมเอามันชัวร์ๆครับผม บอกเลยว่า และอย่างหนึ่งครับผม คนลาดลี นครปฐม มาแถวเนี้ยบ่อยมาก แล้วมาเป็นรถกระบะครับผมใครก็ต้องมาครับผมบอกบ่อนี้เลยเนี่ย พอนกมันเยอะจัดลงมาทีนี่ แบบ ไปได้หมดนะครับผมเนี่ยลงมาคุ้มอะถ้ามาต่ออะ
ทีเดียวกระจายกัน
เออ
มาทั้ง สี่ห้าคันก็ ไม่มีแย่งกันครับผมบอกเลยไม่มีแย่งกัน
เออไม่มีแย่งกัน มีแต่บอกจะไปตรงไหนดีเพราะมันเยอะจัดครับผมนกเสียงดีๆเพียบบอกเลยครับผม นี่ครับเสียงโตตัวเมื่อวานใครมาไม่ต่อได้ไงเนี่ยขนาด อาจารย์แขกที่ เมื่อเช้านะครับผมเขาก็บอกไอ้ตัวเนี้ยกินไม่ได้เหมือนกัน <laughs> มีน่ะเอาไปแย่ซุ่มๆยังไม่ได้กินเลยครับผมจอจอปากเลยโอ้โหแล้วเสียงใหญ่เสียงโตนี่ ดังทะลุไปยัน ไอ้นู่นครับถนน นู่นเลยเป็นกิโลอ่ะโอ้โห บอกเลยครับ หมายบริเวณนี้โคตรเด็ดครับผมตั้งแต่ตอนนกมาเนี่ยยอมรับเลย นกเยอะแล้วนกดีแล้วลองคิดดูนะครับผมป่าด้านหลังเนี่ยไม่รู้ว่านกป่าพวกนี้มันเอาชีวิตรอด กันได้ยังไง อ๋อ โอ้โหข้างในนี่ ไม่แน่ไม่เก่งก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วครับนกไอ้ภูเขาพวกเนี้ยโอ้โห
บอกแล้วเอาไปคือชำยาวๆครับ
เออ
น่าจะได้เป็นนกต่อแน่นอนตรงเนี้ย
มันเอาชีวิตรอดจากป่าภูเขาแบบอดๆอยากๆแบบนี้ได้ของมันอ่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ยังไม่เห็นแม่น้ำเลยนะครับเนี่ยแถวเนี้ย ไม่รู้มันบินไปกินที่ไหนของมัน โอ้โห สุดยอดครับนกป่าบ่อเนี้ย แต่จะฮัดก็เดินเลาะไปเลาะมาเลาะไปเลาะมาอย่างว่าแหละมันเป็นพุ่มครับมีทางเดินไอ้ ที่เขาตัดไอ้ไผ่ลวกนะครับผมเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่มันต้อง ป่ารกครับผม เป็นทริปสามวันที่ บอกเลยครับผมไอ้เมืองกาญเนี่ยเล่นดีวันแรกนะครับผมวันสองเริ่มแผ่ว แล้ววันสามนี่หนักกว่าวันที่สองอีก แล้วไอ้สองนี่ก็ป่วยไม่สบาย แต่เมื่อวานเห็นกินข้าวแล้วครับผมน่าจะเริ่มดีขึ้นแล้วให้กินในตับไก่สดนะครับผมเดี๋ยวให้มันพักฟื้นก่อนนะครับผมแล้วก็ยังว่าเลยนกฝึกครับผมมันเล่นสามวันติดมันก็ ไม่เต็มที่ครับแต่วันแรกนี่โคตรพระเอกเลยครับผมมันเล่นเต็มๆเลยวันแรกไง มันเหนื่อยแล้วครับวันแรกอ่ะห้าไม้อ่ะ สรุปทริปนี้วันที่สองวันที่สามนี่ไม่ประทับใจเลยครับผม
แก้มือใหม่ครับ
เออ
แก้มือใหม่
ใช่แต่เดี๋ยวต้อง มาอีก
มาอีกไหมเนี่ย
มาอีกแน่นอนครับผม
ไม่เหรอ
ให้นกมันเต็มร้อยก่อนค่อยมาใหม่ครับผมให้สองให้เมืองกาญ เต็มร้อยก่อนครับ
ผมนี่เข็ดแล้วเนี่ย
ไอ้ที่ไอ้ที่เข็ดนี่ไม่ใช่เข็ดนกป่านะครับ เดินเหนื่อยครับ
ยี่สิบโลยี่สิบโลถึงแน่นอนผมบอกเลยเป็นครั้งแรกที่ต่อนกมาราธอนผมบอกเลยตอนเนี้ย
จริง จริงเดินโคตรไกลครับผมถ้ามีมอไซค์แบบเจ้าถิ่นนี่โอ้โห ไปได้ทุกเขาครับผมแล้วมันถนนมันถึงกันหมดอะ
วันนี้บอกเลย ยอมไม่มีกระจิตกระใจต่อนกอ่ะคิดดูดิครับ
เหนื่อย
เดินโอ้โห
เดินจะปวดขาครับผมเออ
เหนื่อย
แล้วก็ สรุปแล้วทริปนี้ครับผมไอ้สองไม่ได้ต่อ แล้วก็เหลือแต่นกฝึกแห้วสามวันเลยครับผมเนี่ยโอ้โหยังว่าแหละนกต่อ ไอ้เมืองกาญถ้ามันไม่ขันมันก็ไม่ได้กินอยู่แล้วครับนกป่าเนี่ย เดี๋ยวยังไง
จัด
จบไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวร่วมลุ้นกันใหม่ต่อ อี พี หน้านะครับผมส่วนยังไงคลิปนี้ อี พี นี้ผมก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ